ครอบชายบันไดของ toyota revo นะครับ ตัวนี้เป็นของรุ่น 4 ประตูเนาะนะครับ ตัวงานเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำแบบนี้นะครับดำสวยแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวใสๆตรงนี้นะครับจะเป็นอะคริลิกแล้วก็สกรีนคำว่า revo มาแบบนี้นะครับ เป็นงานครอบชายบันไดทั้งหมดเลยนะครับ จะครอบทั้ง 3 ขั้นแบบนี้นะฮะ ถ้าหากว่าเราไม่ครอบเนี่ยมันจะมีแค่ตัวปิดชายบันไดแค่บริเวณนี้นะครับ จะเป็นงานปิดตัวเดิมไปเลยนะครับ ตัวเก่าเนี่ยไม่ต้องลอกออกนะครับ ไม่ต้องแกะออกด้วยนะ ก็คือสามารถครอบตัวเดิมไปได้เลยนะครับ เพราะว่าของ toyota revo เขาจะมีปิดชายบันไดมาให้อยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ครอบถึง 3 ขั้นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยครอบชายบันไดรถยนต์ของเรานะครับ เวลาบุตรหลานเหยียบขึ้นเหยียบลงนะ ผมบอกเลยเลยนะครับ เป็นรอยง่ายมากบริเวณนี้ด้านหลังก็จะเป็นตัวสั้นแบบนี้เลยนะครับสำหรับรุ่น toyota revo 4 ประตูนะครับ จะติดครอบชายบันไดแบบนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะ เพราะว่าถ้าหากไม่ติดไว้นี่โอ้โหบุตรหลานขึ้นรถแต่ละทีนะครับหรือคนอื่นขึ้นรถอ่ะ บางคนเหยียบไม่ระวังเลยนะเหยียบบันไดแล้วก็เหยียบตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้บริเวณขอบตรงนี้นะเป็นรอยกันหมดเลยเนี่ยบริเวณขอบตรงนี้เนี่ย แต่ถ้าหากว่าเราครอบไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะไม่เป็นรอย